ในละแวกนี้น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนั่นก็คือร้านเฮียโป่ยลูกชิ้นปลานะครับสำหรับร้านนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าก็ไม่ใช่มีแค่ก๋วยเตี๋ยวด้วย ก็จะมีกระเพาะปลาด้วย ถ้าไม่แน่จริงอยู่แถวนี้ไม่ได้ทำเองทุกอย่างจะรับอย่างเดียวคือรับแค่เส้นก๋วยเตี๋ยวเท่านั้นเองมีลูกชิ้นตัวนี้ใช่ไหมก็จะมีปลาทั้งสามชนิดเลยนะปลาอินทรีมีแล้วหนึ่งตัวนี้จะว้าวมาก
ไปเลย
เอาสูตรเลยแล้วก็นี่นี่โอ้โห
เหลืออะไรเหลืออะไร
น่ากินจัด
โคตรน่า
สวัสดีครับอยู่กับผม อาร์ทอีท อีทอาร์ต นะฮะก็สำหรับวันนี้นะครับในวันที่ฝนพรำนะฮะเธอยังคงคิดถึงกันบ้างไหมเอ๊ะก็สำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่ถนนสันติภาพนะครับหรือว่าทางมุ่งหน้าไปวงเวียน ยี่สิบสอง นะฮะและสำหรับร้านวันนี้ที่ผมมารีวิวนะผมเชื่อว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งร้านหนึ่งนะฮะที่ว่าทุกคนน่ะในละแวกนี้น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนั่นก็คือร้านเฮียโป่ยลูกชิ้นปลานะครับหรือว่าร้านก๋วยเตี๋ยวฮอกพีชนะฮะหรือว่าหน้าร้านสายางทองสำหรับร้านนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าไม่แน่จริงอยู่แถวนี้ไม่ได้เพราะว่าเปิดขายมานานแล้วน่าจะมี หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีได้วันนี้ผมจะมารีวิวแล้วมากินแบบว่าเมนูที่ผมชอบให้พวกพี่พี่น้องๆได้เห็นกันว่ามันอร่อยยังไงรสชาติเป็นยังไงตรงนี้เขาจะโดดเด่นในเรื่องเย็นตาโฟหนังปลาเขาทอดเองลงทีละชิ้นเลยนะเดี๋ยวไปดูครับว่าหนังปลาเนี่ยมันจะเด็ดจริงไหมถ้ากินกับเย็นตาโฟน้ำหรือว่ามีเกี๊ยวเกี๊ยวสอดไส้อ่าเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าหน้าตาก๋วยเตี๋ยววันนี้จะเป็นยังไงไปครับร้านนี้อยู่ไม่ได้ไกลเลยเราแค่มาเปิดอีกข้างหนึ่งเฉยๆให้ดูเหมือนไกลนะครับแล้วก็ไม่ใช่มีแค่ก๋วยเตี๋ยวด้วยก็จะมีกระเพาะปลาด้วยแล้วนี้เราก็ต้องมากินดูว่ามันจะเหาะเจี๊ยะขนาดไหน
นั้น ขอเช็คว่าอะไรวะ
เหาะเจี๊ยะแปลว่าอร่อยแหละ
ใช่เปล่า
นี่ตอนนี้ฝนตกนะปกติเนี่ยถ้าฝนไม่ตกเนี่ยเราจะเห็นประมาณช่วงหกโมงทุ่มหนึ่งเนี่ยคือลูกค้าเยอะมากถ้ามาสายนี่ก็คือหนังปลาไม่ได้กินเกี๊ยวไม่ได้กินอันนี้คือมาต้องกินคู่กันนะคือมันต้องกินคู่กันก็เดี๋ยวดูว่าวันนี้เราสั่งเมนูอะไรมาบ้าง
ใช่ฝนตก
ครับผมวันนี้เราก็สั่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะของผมครับอันนี้ผมสั่งเป็นบะหมี่น้ำโฟเพราะว่ามันต้องกินคู่กับหนังปลากรอบนะฮะเพราะว่าเนี่ยเป็นหนังปลากรอบที่ที่ร้านทำเองอาอีเขาบอกเลยว่าทำเองทุกอย่างนะฮะสำหรับร้านนี้ก็คือหนังปลาลูกชิ้นเกี๊ยวจะรับอย่างเดียวคือรับแค่เส้นก๋วยเตี๋ยวเท่านั้นเองนอกนั้นทำเองหมดทำเองทอดเองมันจะไม่ใช่แบบว่าหนังปลาทั่วไปเหมือนเราได้กินปลาจริงๆอ่าเหมือนหนังปลาจริงๆ
อ่ะปลาจริงๆ เพราะว่าที่เราไปกินร้านส่วนใหญ่อะมากนะน่าจะรับ
ใช่ใช่ส่วนมากรับรับมาหมด
แล้วมันก็จะมีแบบ
ฟังก่อน เนื้ออร่อยเขาบอกทอดเองแบบชิ้นต่อชิ้นเลยนะ
ทะลุไหม้เลยโอ้โห
อืม อันนี้รสชาติดีอะเค็มนิดนิดมีรสหน่อยๆกรอบมีแบบเหมือนผงนัวนิดนึงแต่ว่าไม่ได้ออกจัดจ้านขนาดนั้นแต่คือแบบว่ามันกลมกล่อมว่าคือหนังปลา
แค่เรื่องหนังปลาก็กินกิน
บะหมี่โฟของเรา ดู ดูเส้นหนังปลาเอ้ยไม่ใช่ดูเส้นบะหมี่เขาตัวน้องโฟเนี่ยที่ร้านนี้มีเกี๊ยวด้วยนะมันต้องกินคู่กับเกี๊ยวด้วยเอาเกี๊ยวสักหน่อยวะเดี๋ยวถือว่ามาไม่ถึงเกี๊ยวกรอบจานหนึ่งครับตัวลูกชิ้นกุ้งเออลูกชิ้นปลา
ดูเนี่ยลูกชิ้น ลูกชิ้นปลามันออกนวลนวลป่ะใสๆใช่ป่ะ
นวลๆใสๆเด้งๆนี่ก็คือตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นเป่าฮื้อแต่นี่คือจริงๆแล้วคือหมูแผ่นหรือว่าหมูเด้งนะครับหมูเด้งแผ่นตัวนี้จะว้าวมากผมบอกเลยตอนนี้อันนี้ว้าวมากมาแล้วนี่นี่ ผมสามารถกินจานเดียวอิ่มได้เลยเพราะว่าดูเครื่องเคียงอ่ะดูของเคียงมาแน่นๆ
แน่นแน่น
เชงๆใสๆออกหวานนิดๆแต่ว่าวันนี้ผมจะไม่ขอกินแต่ของที่ร้านนะเพราะว่าที่ร้านของเขาอร่อยอยู่แล้วผมขอสูตรของผมเลยนี่อ่าที่กินประจำเลย
เมื่อกี้กลัวว่ากินหมดเปล่าดูสั่งมา
เออมาหนังปลาใส่ไปให้มันดูดน้ำอ่า
นี่นี่เข้าสูตรเลยป่ะเนี่ย
เอาสูตรเลยแล้วก็นี่นี่โอ้โห
เหลืออะไรเหลืออะไร
น่ากินจัดมาครับ
โคตรน่า
คนถ้าไม่ทันหนังปลาก็ต้องมีเกี๊ยวกรอบ หนังปลาพอโดนตัวน้ำเข้าไปแล้วมันรสชาติมันจะดีขึ้นมาอีก อืม ก็นะครับ อืมกินหมดเนี่ยแน่น เกี๊ยวไม่ได้เป็นเกี๊ยวเปล่านะครับแต่ว่าเป็นเกี๊ยวมีไส้ข้างในนะถ้าเป็นไส้หมู น้ำเขาจะออกรสชาติจะออกหวานๆนะครับไม่ได้โฟออกหวานนิดๆ อืม ที่ที่เด่นกว่าที่อื่นคือเขาจะเด่นเรื่องหนังปลาไปแล้วหนึ่งแล้วก็เป็นเรื่องลูกชิ้นลูกชิ้นที่ทำเองหนึ่งลูกชิ้นตัวนี้ใช่ไหมก็จะมีปลาทั้งสามชนิดเลยนะปลาอะไรปลาค่ะปลาอินทรีมีแล้วหนึ่งแต่ในสาม
ลูกชิ้นปลา อ๋อใช้เนื้อปลามาสามสามชนิด
ใช่มีปลาทั้งหมดสามชนิดอยู่ในนี้คือเขาเด่นมากเรื่องเครื่องเครื่องแน่น
ลูกชิ้นนี้แทบจะไม่มีแป้งเลยมั้งเพราะว่ามันกัดเข้าไปมันมันไม่รู้สึกถึงตัวแป้งอ่ะมันเป็นแบบหนึบ
ใช่ อืม ลูกค้าเขาเยอะนะร้านนี้ร้านนี้เปิดมานานแล้วมากครับบอกเลยว่าใครที่ไม่เคยลองนะครับหรือว่าเคยผ่านมาเป็นแบบร้านร้านข้างทางเงี้ยถ้าคุณไม่จอดแวะเนี่ยคือบอกเลยว่าคุณคือคุณพลาดนะรสชาติเขาไม่ธรรมดาจริงๆนะครับมีทั้งเล็กโฟเล็กยำใหญ่โฟใหญ่แห้งบะหมี่แห้งบะหมี่โฟมีทุกอย่างเลยเออมาที่นี่
คำโต
อืมผมบอกผมลองลูกชิ้นให้ดูครับ เด้งๆกรึบกรึบเหมือนว่าไม่มีส่วนส่วนไหนในลูกชิ้นนะที่มันเป็นแป้งเลยคือมันเป็นเนื้อปลาเลยอ่ะมันก็จะแบบได้ความเด้งอ่ะไม่ได้นิ่มเกินเลยนะคือมันนิ่มอยู่ในระดับที่แบบว่าใน layer ที่มันดีอ่ะเดี๋ยวลองกุ้งกุ้งอ่ะ อันนี้ก็จะออกแบบแนวขนมจีบกุ้งแต่ว่าเราได้กัดกุ้งเยอะหน่อยคือไอ้หนังไอ้หนังห่อมันก็แค่แบบว่าหนังกรอบข้างนอกแต่ตัวข้างในนี่เป็นกุ้งอะน้ำมันเด้งนะใช่แล้วคุณเชื่อป่ะว่าอะไรที่มันแบบอร่อยตอนสุดท้ายเลยของการกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันคือแบบว่าก้นก้นถ้วยนะนี่ดูแล้วยิ่งไอ้เกี๊ยวกรอบๆเนี่ยลงไปจุ่มกับน้ำนะโคตรดี อืมเปอร์ จุยซี่เลยมีแบบแตกก็อืมแล้วกรอบหนังกรอบของเกี๊ยวแม่งก็ยังมีความมันๆอยู่แบบมาครับขาดไม่ได้อันนี้ หนังปลามาต้องสั่งครับถ้าคุณไม่กินคู่กันไม่กินแก้มกันนี่มันเหมือนมาไม่ถึงจริงหนังปลาลูกชิ้น หมดแล้วอะ
แป๊บเดียวเท่านั้น
อันนี้เป็นบะหมี่โฟแห้งอันนี้ผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมไม่เคยกินถ้าเป็นกินแห้งก็คือแห้งเลยไม่เคยแบบมันเป็นโฟแห้งอะไรอย่างงี้ทั้งที่เขาก็หวานอยู่หน่อยๆอยู่แล้วนะเพราะเราต้องคลุกในนี้ที่ปรุงนี่ไม่ใช่อะไรนะครับคือผมชอบในสูตรของผมมันผมอยากกินหวานผมเป็นคนติดหวานแต่ว่าร้านนี้เปิดถึงห้าทุ่มนะถ้ายังไม่นอนกันก็แวะมาดูนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ๋อดูดิอุ้ยอ๋อเป็นเนี่ยนี่อู้
เอา อันนี้คนตีเหรอครับ
อุ้ยเขามีเกี๊ยวน้ำด้วยอันนี้จะเป็นหูกล้วย
กินอีกทีนะครับ อืม
มาเดี๋ยวนี้ผมจะลองแห้งให้ดูนะครับว่ารสชาติเป็นไงใครอยากมีลูกค้าเข้าเยอะๆก็ลองจ้างพวกผมไปได้นะ รสชาติจะก็ออกทรงบะหมี่แห้งเลยอ่าเรื่องตัวน้ำซอสเย็นตาโฟก็จะไม่ค่อยเด่นเท่ากินเป็นน้ำเพราะว่าตัวน้ำซอสเนี่ยเหมือนพอเราคลุกเข้าคลุกเข้ามันจะเข้ากับตัวเส้นเลยซอสเขาสีสวยนะ
เย็นตาโฟบางร้านมันจะแบบออกแปลกๆสีแปลกๆ
อืม อืม หมูกล้วยเขาอร่อยหมูกล้วยหมูกล้วยดีครับหมูกล้วยมีรสชาติเลยไม่ได้จืดหมูกล้วยออกไปทางเค็มนิดๆแต่ว่าอร่อยไม่ได้เค็มขนาดนั้น อืม อืมตัวเกี๊ยวกรอบแค่ผ่านๆเปียกๆก็อร่อยนะไม่ต้องฉ่ำอ่ะเออไม่ต้องฉ่ำก็อร่อยนะเข้าใจผิดมาตลอดคิดว่าเป่าฮื้อนี่ก็คือหมูแผ่น
เดี๋ยวไม่ต้องทำอ่ะ เนี่ยได้หมู
หมูแผ่นหมูเด้ง
หมูเด้ง
อืม อืมอันนี้เด้งดีแต่อยากให้มากินร้านนี้เขามีรสชาติโดดเด่นเป็นของตัวเองแล้วก็กินเข้ากับตัวเครื่องเครื่องทุกอย่างของเขาเนี่ยคือกินด้วยด้วยกันได้หมดเลยลูกชิ้นเกี๊ยวปลาหมึกกรอบปลาทุกอย่างเข้ากันดีเลยอ่ามาครับ
ขอลองเกี๊ยวก่อนเลยแล้วกันนะ อืม เกี๊ยวตัวแช่น้ำโคตรดีเลยไอตัวพวกเล็กๆเนี่ยมันคือกากเกี๊ยวของทางร้านนะครับที่ร้านเขาบอกว่ามันเป็นทีเด็ดอีกอย่างหนึ่ง
คือวันนี้เราก็มาแบบว่ามานำเสนออ่าเย็นตาโฟของเขาเลยนะ
ข้าวต้มยำอ่ะมันอยู่ที่ปรุงมันอยู่ที่เราปรุงเองผมว่านะอันนี้ผมปรุงมาแล้วครับน้ำโฟตอนแรกที่เขาให้มามันจะออกแบบหวานๆเค็มๆนิดๆเปรี้ยวนิดหน่อย
ดูหนังปลา
ผมลืมเกี๊ยวแห้งนะครับแล้วก็บวกกับ อืมหนังปลาแบบชุ่มน้ำ
กรอบเสียงได้ยินเลย
หนังปลาโคตรดีเลยเขาทอดกรอบไม่ชื้น
ผมบอกว่าเป็นปลาอินทรีว่ายว่ายทวนน้ำ
อืมจากแม่น้ำอะไรครับ
แม่น้ำนาย
ไม่มีแม่น้ำอื่นเลยเหรอ
คิดไม่ทัน
อืมอันนี้หมูแผ่นเอ้ยหมูหมูเด้ง หมูเด้งดีชอบเกี๊ยวน้ำอันนี้เป็นเกี๊ยวหมูหรือเปล่า
ดูดิตัวเครื่องให้มาอย่างเยอะเลยเนาะเครื่องเขามีหลายอย่างเลยนะ
เนื้อหมูก็ดีอ่ะนี่ผมจะลองเครื่องให้หมดเลยนะส่วนอันนี้คือลูกชิ้นกุ้งครับ อืมลูกชิ้นกุ้งคือเนื้อกุ้งอยู่ข้างในแบบชัดละหมูกล้วยครับเครื่องเยอะมากนะ อืมโคตรชอบเลยกลิ่นของกล้วยมันจะมีกลิ่นเฉพาะของมันอะหอมเค็มเค็มกลมกล่อมเลยตบด้วยหมึกกรอบสุดท้าย
แต่ลืมนะครับของคุณเปิ้ลยังเหลืออีกหนึ่งอย่างนะครับนี่นะครับนี่เป็นของตากล้องของเรานะครับก็จะเป็น
หมี่แห้ง
หมี่แห้งไปอ่ามาถึงเมนูนี้นะครับนี่ก็เป็นแห้งอีกอันหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นเส้นหมี่โอ้โหดูเส้นหมี่
ใช่ ร้านพวกเนี้ยผมมาชอบกินเป็นเส้นหมี่แห้ง
น้ำมะนาว มาก็สั่งได้นะครับอร่อยเหมือนกัน เออมันจะแบบกินแก้มมันเลยหวานหวานเอ้ยกรอบกรอบ กัด โอ้โห ดูได้ยินเสียงไหมครับโอ้โห
โคตรดีอ่ะอืมเส้นหมี่แห้งก็อร่อยเหมือนกันเนี่ยตัวกากเกี๊ยวเขาดีมากครับ
โอเค ครับผม
ปิดท้ายด้วยกระเพาะปลา
แล้วเราก็มาถึงเมนูนี้กันแล้วนะครับกระเพาะปลานี่ อืมข้นๆเลย กินหน่อยจะเป็นหน่อไม้นะครับในกระเพาะปลาเนี่ยจะมีหน่อไม้แล้วก็กระเพาะปลามีไข่นกกระทาแล้วก็มีเห็ด
ก็เลือดอ๋ออันนี้พี่ไม่เอาเส้นใช่ไหม
อืม อืม
อืมเขาจะมีเส้นให้ด้วย
หืมถ้าเอาเส้นอีกน่าจะไม่ไหวอืมอร่อยพี่ชอบหน่อไม้แบบนี้มากคือแบบหน่อไม้กรอบๆที่ไม่อ่อนเกินไปสามารถกัดแล้วแบบว่าสู้ฟันได้นิดนึง
เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะออกแข็งๆหน่อยนิดนึง
ใช่ โอ้ เครซี่มาก
นี่ใส่พริกไทยเพิ่ม
เอ๊พริกไทย
มีใครกินกระเพาะปลาใส่น้ำตาลบ้างครับ
เขาก็ใส่กันทั้งนั้นแหละเขามีเครื่องปรุงเขา
ไม่มีครับ ไม่มีครับถ้าถ้ามีเขาก็ต้องมีให้เด็กนี่เขาไม่มีเห็นปะ
เมื่อกี้ เออ ไม่เขาให้ปรุงกับก๋วยเตี๋ยวอ่ะชอบชอบบอกเลยว่าตัวกระเพาะปลานี่โคตรห่อเจี๊ยบห่อเจี๊ยบตีเหล่าก่อยอ่ะ
แต่ว่าอะไรครับ
ห่อเจี๊ยบนี่แปลว่าอร่อยข้นๆเลยอ่ะ อืม เห็ดนุ่มมากตัวเห็ดจะแบบว่านุ่มกรึบคือเหมือนว่าเหมือนกินแบบอืมหอม
เอาใช่ไหม
ถ้าใครชอบพริกก็ขอพริกเขาใส่ได้นะกระเพาะปลา นุ่มแบบแบบเป็นฟองๆอ่ะกลิ่นจะรสชาติจะไม่ค่อยออกไม่ได้แรงส่วนมากกระเพาะปลาก็จะไม่ค่อยมีกลิ่นอะไรที่โดดเด่นนะ ถ้ากระเพาะปลาร้านที่ไม่ได้คุณภาพอย่างนะสำหรับตัวพี่นะพี่ว่ามันก็จะแบบว่ากินยากหน่อยเคี้ยวนานหน่อยแต่ที่ตัวชงเลยนะบางทีอ่ะกินกระเพาะปลาก็ไม่ได้อยากกินกระเพาะปลานะจริงๆผมอยากกินแค่พวกหน่อไม้นะ
ต้องมีอ่ะหน่อไม้เห็ดหอม
เออ แต่แถวบ้านเราเนี่ยกระเพาะปลาหลายร้านหลายเจ้าก็เด็ดเยอะ
ใช่เด็ดเยอะ
ต้องไปลองต้องพาท่านผู้ชมไปกินดูบ้างนะครับผมก็สำหรับร้านนี้นะฮะบอกได้เลยว่าคนต้องมาร้านเฮียโป่ยนะครับหรือว่าร้านก๋วยเตี๋ยวหน้าสหยางทองนะครับคือเขาตั้งอยู่หน้าร้านยางนะฮะอันนี้ก็จะเปิดจันทร์ถึงศุกร์นะครับหกโมงครึ่งถึงห้าทุ่มนะฮะมาตรงนี้เลยถนนสันติภาพทางมุ่งหน้าสู่วงเวียนยี่สิบสองนะครับก็เยื้องหรือว่าใครจะมาเส้นถนนบางประชัยก็ได้หรือว่า search เลยใน Google ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวสหยางทองหรือว่าร้านเฮียโป่ยถ้าต้องบอกได้เลยว่าสำหรับมื้อนี้เนี่ยอิ่มเลยบอกเลยว่าอิ่มนะฮะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาท ทั้งก๋วยเตี๋ยวแล้วก็กระเพาะปลาใครมาไม่กินก๋วยเตี๋ยวก็อยากจะเปิดด้วยกระเพาะปลาก่อนเลยก็ได้ เพราะว่ากระเพาะปลาเขาเป็นร้านคือร้านธุรกิจครอบครัวเลยอยู่ด้วยกัน แต่ต้องต้องขอบอกนะถ้าคุณมาช่วงประมาณเปิดร้านถ้าฝนไม่ตกจะเห็นแบบว่ายุ่งๆหน่อยแต่คือตอนนี้ร้านก็คนซาแต่ว่าคือเขาขายขายหมดทุกวันนะขายดีทุกวันเลยสำหรับร้านนี้
ใช่
อยากให้ผมไปกินที่ไหนอีกไหมมีเมนูอะไรแนะนำก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ถ้าผิดตกบกพร่องไปตรงไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะผมก็กินไม่ค่อยจะเก่งสักเท่าไหร่ แต่ก็พยายามจะมารีวิวอาหารอร่อยๆ ให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่อง Art Eat Art ด้วยสำหรับนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้อีฝากร้านหน่อยนิดนึง
ไม่มีปัญหา
นี่ อ่ะ
หนึ่งสองสามสามร้อยสามร้อยสี่สามร้อยเก้า
อันนี้ห่อ ครับผมหลังปลาสองครับ
โอเคสี่ร้อยห้าสิบ
ร้านอยู่ตรงไหนอะไรยังไงไป
อ๋ออยู่แถววงเวียนยี่สิบสองค่ะ
ครับผม
หน้าร้านสหยางทองนะคะ ขายตั้งแต่หกโมงครึ่งถึงห้าทุ่มค่ะมาชิมชมได้นะคะ
ก็
อร่อยนะคะ
ครับผม
เปิดปิดวัน
อ๋อเสาร์อาทิตย์หยุดนะคะจันทร์ถึงศุกร์เองค่ะ
อ๋อ ครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ โชคดีทุกคนนะคะ
ครับ